สวัสดีครับ วันนี้ผมไอซ์นะครับ จาก Mazda by Ice Mazda พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์พบกันอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้ไอซ์จะมาพาชมรุ่นยอดฮิตครับ มาสด้าสอง ตัว S Leather ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน แต่พอดีตัวเนี้ยมันเป็นตัวตกแต่งพิเศษจากโรงงานเลยเป็นตัว Carbon Edition ตัวนี้จะได้ภายในสวยๆ แบบสีแดง burgundy red มาพร้อมเลยจากโรงงาน แถมเป็นตัวพิเศษไม่พอตัวเนี้ย ได้ติดตั้งสเกิร์ตรอบคัน full set ไปอีก เดี๋ยวคันนี้มีอะไรตกแต่งพิเศษสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวไอ้พาไปดูกันครับ เรามาเริ่มจากส่วนของด้านนอกกันก่อน อันนี้เป็นสีเทาโพลีเมทัลเกรย์นะครับ ตัว Carbon Edition ตัวกระจกมองข้างสีดำเนี่ย มันจะตัดกับสีตัวรถแบบนี้ เป็นของเดิมโรงงานสำหรับรุ่นพิเศษ Carbon Edition แบบนี้มาให้เลยนะครับ แต่คันนี้ มีตกแต่งพิเศษเป็นสเกิร์ต EXTREME รอบคัน นะครับ ลูกค้าสั่งเป็นสีดำเงานะครับ ตัดกับสีโพลีพร้อมสปอยเลอร์หลังแบบ ห้า ประตู อีกชิ้นหนึ่งมาแบบนี้เลย ก็จะได้เรื่องความโหดสปอร์ตเข้าไปอีกนะครับ อันนี้ภายนอกว่าสวยงามขนาดนี้แล้วนะ ตัว Carbon Edition ตัวพิเศษราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สเกิร์ตด้านหลังจะเป็นท่อไอเสีย คู่มาให้จากโรงงานอ่าไม่ใช่จากชุดแต่ง EXTREME แบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของเสากลางนะครับ อันนี้มีติดคิ้วกันศาสตร์เพิ่มเติมด้วยนะ เพื่อความสวยงาม ในส่วนของเสากลางตัวนี้ปกติจะเป็นสีดำด้าน อันนี้ทางไอได้ติดสติกเกอร์ใสทำให้มันเป็นดำเงาทำให้ตัวรถดูมีมิติดูหรูหราขึ้นเหมือนพี่ใหญ่เหมือนมาสด้าสามแบบ นี้นะครับ พอรถไซส์ใหญ่จริงๆอ่ะมันจะเป็นสี piano black อันนี้ก็ทำให้เป็นใกล้เคียงพอดูมุมมองด้านข้างอ่ะ มันจะดูลงตัวมากขึ้นเหมาะกับสเกิร์ตสีดำเลย ตัวนี้อันนี้ล้อแม็กเป็นสีเดิมโรงงานนะครับ เป็น สิบห้า นิ้ว ได้ลายสีเทาเข้มแบบนี้เลยดูดูอันนี้เบ้ามือ เบ้ามือติดสติกเกอร์ใส่กันรอยไปให้แล้วเรียบร้อยนะฮะ อันนี้ในส่วนของด้านนอกนะครับ มีสเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์หลัง แล้วก็มาดูคิ้วกระจังหน้าตัว Carbon Edition ไอ คิว คิ้วตัวเนี้ยจริงๆมันเป็นสีโครเมียมนะ แต่เพื่อที่จะให้มัน match กับชุดแต่งนะครับทำสีดำเงา คิ้วกระจังหน้าสีดำเงา เพิ่มความดุเข้าไปอีกนะฮะ feel เนี้ยมันจะคล้ายๆเหมือนรุ่นพี่ใหญ่อย่างมาสด้าสามสี poly ที่อยู่ในโบชัวและแต่งแต่งชุดแต่งอ่า Signature Style มันจะออกอารมณ์นี้เลย แต่นี้มาเรามาทำให้มันใกล้เคียงอย่างอยู่ในตัวน้องเล็กมาสด้าสอง อันนี้ให้ดูมุมมองด้านนอกนะครับ ขับไปไหนมาไหนมีคนทักแน่นอนดุโหดแบบนี้ไปเลยสำหรับ มาสด้าสอง Carbon Edition ใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะฮะ เดี๋ยวตัวคาร์บอนมันจะภายในจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวไอซ์พาไปเปิดรถดูกันครับ ก่อนเข้าไปในรถ อ่าอันนี้ก็จะเป็นมือจับของรุ่น มาสด้าสอง ตัวนี้เป็น Smart Entry ให้แล้วนะ เป็นกุญแจ Keyless สามารถเปิดล็อกปิดล็อกตัวนี้ได้เลย เปิดเข้ามาเสร็จปุ๊บ อันนี้ไอยังไม่แกะพลาสติกนะครับ เดี๋ยวรอลูกค้ามารับ เดี๋ยวจะแกะให้ก็ ตัวนี้ได้เป็นสีแดงเบอร์กันดี้แบบนี้มาเลยจากโรงงาน พร้อมเบาะปรับไฟฟ้า มี Memory Seat ให้อีกนะครับ เหมือนรถไซส์ใหญ่เลยในราคา หกแสน กว่าบาท มี option ฟังก์ชันเหมือนรถล้านกว่าบาทแล้วนะ ก็ตัวนี้scuff plate มาสด้าสองของแท้มาสด้าติดเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับ ภายในพวงมาลัยหุ้มหนังให้แล้วนะครับ เดินได้อย่างดีจากโรงงานแบบนี้มาเลย รุ่นนี้มี Paddle Shift ให้แล้ว Cruise Control ปุ่มรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียง Infotainment ด้านซ้ายมือ แล้วก็ถ้าไฮไลท์ของ Mazda เราสามารถ control จอกลางจาก Center Commander ตัวนี้ได้ด้วยนะครับ เกียร์อ่าก็จะเป็น หก speed มี manual ให้มีแต่รุ่นนี้มี Paddle Shift เพิ่มเติมขึ้นมาให้ด้วยนะครับ โหมดการขับขี่แบบธรรมดาแล้วก็สปอร์ตนะฮะ โอเค เดี๋ยวลองขึ้นรถไปสตาร์ทรถให้ดูว่าเรือนไมล์จะสวยขนาดไหนนะครับเหยียบเบรกปุ่มสตาร์ทกดทีเดียวปึ๊บอ่าเรือนไมล์หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ มีเป็นดิจิตอลให้ด้วย มีเป็นอนาล็อกนะครับ ตำแหน่งเกียร์ต่างๆ range ข้อมูลการขับขี่สามารถเปลี่ยนจากตัวปุ่ม info ตัวนี้ได้นะครับ ว่ากี่กิโลเมตรต่อลิตรอะไรเงี้ย รุ่นนี้ใช้จริงๆจะอยู่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด โลลิตรในกรุงเทพนะ ถ้าต่างจังหวัด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า เห็นตัวเลข ยี่สิบ กว่าขึ้นแน่นอน อันนี้จอกลางจะหน้าตาเป็นแบบนี้ จออยู่ใช้นิ้วสัมผัสได้นะครับ Support Apple CarPlay แบบไร้สาย Wireless เลยนะครับ แต่ถ้า Android ยังต้องต่อสายอยู่ แล้วก็ Air Air จะเป็นอัตโนมัติให้แล้วนะครับ ปรับอุณหภูมิให้ออโต้เลยนะครับ ตัวนี้ Wireless Charger สำหรับลูกค้าที่ ใช้มือถือที่ support wireless charge ตัวรถคันนี้มีแท่นชาร์จแบบไร้สายให้มาแล้วนะครับ ตัวรถ หกแสนกว่าบาทครับ ปัดน้ำฝนออโต้ให้แล้วในขณะขับขี่ถ้ามีฝนตกลงมา ปัดให้เองนะครับ การด้านขวาไฟหน้า จะเป็นอัตโนมัติเช่นกันนะครับ มืดแล้วเปิดให้เองนะฮะ ดูวัสดุภายในคอนโซลหน้าเป็นหนังสีดำเดินด้ายสีขาวแบบนี้มาเลยจากโรงงานสำหรับตัว Carbon Edition นะครับ รวมถึงแผงประตูข้างด้วย เรามาดูเบาะสีแดงเบอร์กันดี้อีกทีนะครับ ก็จะเป็นแดงด้ายแดงแล้วก็มี stitching สีดำตรง ตรงเดินตะเข็บตรงนี้ให้มันตัด match กับตัวคอนโซลหรือภายในทุกๆอย่างนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นฟังก์ชันคร่าวๆของ มาสด้าสอง ตัว Carbon Edition เดี๋ยวดับเครื่องก่อน ปึ๊บอ่า เดี๋ยวไอ insert รูปที่แกะเบาะไปแล้วแบบสวยๆ ชัดๆ อีกทีนะครับสำหรับ มาสด้าสอง ด้านท้าย ห้า ประตู ตัวสปอร์ตก็จะเป็นแบบนี้สามารถพับแยกได้ซ้ายขวา นะครับ ใครสนใจอยากชมตัวจริงเข้ามาดูที่ Mazda พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์หรือทักไอซ์เข้ามาก่อนได้นะครับ เดี๋ยวไอทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ในคลิปนะฮะ ไหนๆมาแล้ว คันนี้สวยจริงๆ ถ้าใครชอบ มาสด้าสอง ทรงสปอร์ต ห้า ประตูแบบนี้แต่งเพิ่มแบบนี้ จะเป็น character สีเดียวกับตัวรถพื้นๆ หรือจะเป็นชุดแต่งอีกชุดหนึ่งก็ได้ แต่ชุดแต่งตัวนี้ทำตัดสีดำให้มันตัดดุขึ้นกับตัวรถอีกทีนะฮะ อันนี้เปิดมาเสร็จปุ๊บด้านท้าย มีแผ่นปิดสัมภาระด้านท้ายให้แล้วใช้หรือไม่ใช้ถอดออกได้ นะครับ พื้นที่เก็บของโดยสารด้านหลัง ก็จะประมาณนี้ขนกระจุกกระจิกได้ แต่ของ Mazda ทุกรุ่นครับ พับเบาะได้อีกนะฮะสำหรับรุ่น สี่ กับ ห้า ประตูราคาเท่ากันเลย Mazda ไม่มีเพิ่มราคานะครับ ไม่ได้แยกว่า ห้า ประตูจะแพงกว่า สี่ ประตู คือมันราคาเท่ากันเลย นะฮะพาชมความสวยงามด้านนอกเดินวนกันอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ เดี๋ยวเปิดเครื่องยนต์ให้ดูเครื่องยนต์ตัวนี้เป็น หนึ่งพันสามร้อย ซีซีนะครับ จะเรียบร้อยขนาดไหนภายในห้องเครื่องเดี๋ยวเปิดให้สักครู่ครับอ่าเปิดห้องเครื่องมาให้แล้วนะครับ อันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันสามร้อย ซีซี สี่สูบของ Mazda นะครับ กินน้ำมัน ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรตามในโบชัวแต่ใช้งานจริงเพิ่มหรือลดตามการใช้งานตามน้ำหนักเท้าเราอีกทีลักษณะการขับขี่นะครับ สังเกตว่าห้องเครื่อง Mazda จะค่อนข้างเรียบร้อยให้ดูงานประกอบของเขานะ มันจะดูแบบไม่ค่อยโล่งมันจะดูแบบ อ่า เรียบร้อยอะครับ นี่อ่าเครื่องยนต์ตัวนี้ ไปเที่ยวต่างจังหวัดขึ้นเขาลงเขาสบายใจแน่นอนนะฮะ อ่า อันนี้รถคันนี้รอส่งมอบวันที่ ห้า เดือน สอง นี้นะครับ วันนี้วันที่ถ่ายทำวันที่ สี่ ใครสนใจก็ติดต่อไอซ์มาโดยตรงได้เบอร์นี้เลยนะครับ หรือเดี๋ยวไอซ์ทิ้งช่องทางการติดต่ออื่นไว้ให้ทางในคลิปอีกทีนะครับ เป็นทาง ไลน์ Official at Mazda by Ice เลยก็ได้ อยากได้รถสวยๆแบบนี้นะฮะ หล่อๆแบบนี้อยากให้ติดตั้งอะไรเพิ่มเติม ลองทักไอซ์กันเข้ามาดูก่อนนะครับ เรามาดูในส่วนของไฟหน้าเวลาเปิดไฟนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นกลมๆเนี่ย มันจะเป็น daytime running lamp ตัวตัวดวงในมันจะเป็นไฟหน้าและไฟใหญ่ รุ่นนี้ Mazda ให้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นดวงแก้วอยู่ข้างในหลอด แอล อี ดี สีขาวนะฮะ ก็ตอนคืนจะหล่อๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ อันนี้เมื่อกี้ลืมให้ดูเรื่องกล้องมองหลังนี่ คุณภาพของภาพกล้องมองหลังก็จะประมาณนี้ มีเส้นกำกับบอกระยะให้ มีขีดเซ็นเซอร์บอกให้นะครับ มีทั้งภาพมีทั้งเสียงเซ็นเซอร์บอกระยะ ส่วนเรื่องฟังก์ชันอะไรต่างๆในจอตัวนี้เดี๋ยวอาจจะอธิบายวันรับรถให้อีกทีนึง อันนี้เป็นคลิปพาชมความสวยงามความหรูหราของ มาสด้าสอง น้องเล็กขายดีที่สุดนะครับของ Mazda นะฮะอ่าอันนี้ก็จะเป็นรีวิวพาชมรถนะครับ มาสด้าสอง Carbon Edition ราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน สีโพลีเมทัลเกรย์สีนี้ไม่ต้องเพิ่มค่าสีนะ ก็คือราคานี้เลย แต่ลูกค้าจะติดตั้งอ่าสเกิร์ตเพิ่มเติมหรืออะไรเพิ่มเติมลองทักไอกันเข้ามาก่อนได้สำหรับวันนี้เป็นคลิปรีวิวคร่าวๆพาชมรถสวยๆแบบนี้ ถ้ามีรถรอส่งมอบสวยๆแบบนี้เดี๋ยวอาจจะลองถ่ายคลิปมาให้ลูกค้าดูเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Mazda by Ice ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไอซ์ลาไปก่อน สวัสดีครับ